พี่น้องพี่น้องมาเด้อค่ะ อาหารสิงโตค่ะ อาหารสิงโตนะคะ น้ำจิ้ม รสเด็ดจากท่านอภิมหากำนันแพนะคะ
บ่ขมบ่มีใส่อีก อันดีกว่าใส่อีก
เอาใส่เตละ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ อาหารสิงโตนะคะ อภินันทนาการจาก พี่แมวนะคะ ที่แรกว่าสิแกงขี้เหล็ก ฝนตกก่อนบ่ได้ไปเก็บขี้เหล็กค่ะ ก็เลยได้กินซอยจุ๊นะคะ เนื้อสดๆนะคะ
แม่ไฝงามเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับคุณแม่ไฝกับคุณกำนันครับผมสวัสดีครับเสียงน้องคำแคนบอแอดมินนั่นบอแมนคือเก่าครับบอแมน เอาว้าวเลยบอแมนคนในวงหมอลำเสียงวิหคเลย เด้อครับ
ซิมจากตอนกันน่ะล่ะ
บ่อยากเว้ยเป็นบ่อยากจังได๋
ดีนะคะ
เนื้อมีแต่อันนี้โพด
เอ
สวัสดีพี่โอไว
อกะสร้างมันซิ
มีแต่อัน
พี่เอครับ
มจากตอน
เนื้อมีแต่เส้นมัน
น้ำลายแตกมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ พุ่นน่ะเพิ่นจุ
สวัสดี 119คนนะครับ
แจ่ว มาค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะซอยจุ๊
นั่นเข้าข้างหลัง
นะจ๊ะ
เส้นพริกไก่ที่ตายแล้วพี่เอว่า
เส้นพริกบอกมันจะจากหัวแท้
เส้นพริก แอดมินอยู่จังหวัดไหนเนาะแอดมินเป็นคนอ่างทองครับ ตามบัตรประชาชนเลยนะครับ
เจ้าก็กินไปแต่แซ่บก็นั่นแม่ไปหยังแม่เดิน
แอดมินเป็นคนอ่างทอง
ไปกินทำเวลา
แซ่บที่สุดของเจ้าเลยทีนี่ เนื้อสดๆครับพี่น้องครับ
ผักแพรว
ไปเฝ้าเอาเลยนะครับนี่เพิ่นขากับเฝ้าเลย ผักก็มาจาก อุดร ผักแพรวผักสลัด
ค่ะตุ้ยน้ำจิ้ม
เจ้ากินบ่เป็นตาแซ่บไหมแม่
โอ้ย
อีหลี
เจ้าจะจังสิเป็นตาแซ่บตีลังกากินรสติ
คำใหญ่ๆบุยยำแตกโปโป คือเพิ่นกินเอ้ยเจ้ากินจังได๋คือแสลงกินนี่ เป็นบ่แซ่บ เพิ่นสดเอาได้แม่
บ่ เอาละ
แม่ไฟเราอยากเพราะว่า เพิ่นเห็นกำนันแพไปอุดรมื้อนี้กำนันแพเอารถไปเติมแก๊ส อยู่อุดรเพิ่นเลยว่าซื้อเนี่ยที่แรกตกลงกันว่าสิกินอิหยังก่อน
แกงผักขี้เหล็ก
แกงผักขี้เหล็ก บัดนี้กำนันแพเลยไปอุดร
เอาชีเจยาชา
เอา รถไปเติมแก๊ส เอารถไปเติมแก๊สแม่ไฟแล้วว่าซื้อเนื้อมากินได้หลายแม่อยากว่าซั่นว่าห้าแม่ตายมื้ออื่นมื้อฮื้อ
โอ้เนาะ
<laughs> ก็เลยซื้อมาสู่เพิ่นกินขอบคุณแม่แมวด้วยนะครับอภินันทนาการเนื้อ
เอาละ เอาละแม่สิไปตัดต่อใส่